ครับต่อไปเป็นเรื่องของสถิตินะครับในหาเรื่องของการหาค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ ซึ่งในที่นี้คือ ประเภทขอไข่นะครับ หรือข้อขอไข่คือการหาค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ย ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้ว ซึ่ง แจกแจงความถี่แล้วแต่ยังไม่ได้จัดเป็นอันตรภาคชั้นนะครับ ยังไม่ได้จัดเป็นอันตรภาคชั้น เพราะฉะนั้นค่าที่เขาให้มาก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เค จะมีช่องเพิ่มเข้ามาคือความถี่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ถึง เอฟ เค นะครับ ซึ่งผลรวมของ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ถึง เอฟ เค จะมีค่าเป็น n ตัวหรือ sigma f เป็น n นั่นเองนะครับ วิธีการคิดนะครับ ก็จะคิดเหมือนเหมือนคล้ายๆกับของ กรณีข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ แต่ในที่นี้จะเพิ่มตัวตัว เอ็ม ดี เท่ากับ sigma f f x ลบ x bar หารด้วย sigma f จะมีตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้าไปก็คือความถี่ของ x นะครับ x คือค่าจากการค่าที่ได้จากการสังเกตนะครับ เขาจะให้ข้อมูลมาว่ามีอะไรบ้าง และมีความถี่มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพิ่มเข้าไปก็คือจะมี f คูณเข้าไปกับ fx ลบ x bar นะครับ ในกรณีที่ข้อมูลแจกแจงความถี่แล้วก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับ ที่เป็นอันตรภาคชั้นนะครับ อ่าอันนี้เน้นนะครับ กรณีที่เป็นอันตรภาคชั้นนะครับ ก็ใช้สูตรเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีความต่างอยู่ตรงนี้ สูตรคือ เอ็ม ดี เท่ากับ sigma f คูณ fx ลบ x bar ด้วย sigma f เช่นกัน แต่ความต่างอยู่ตรงนี้ครับ x ในที่นี้คือ กึ่งกลางของแต่ละอันตรภาคชั้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะต่างจาก f ตัวนี้คือ f คือความถี่ ของของของ x นะครับ และก็ x ตัวนี้คือค่าจากการสังเกต ซึ่งเขาจะบอกมาเรียบร้อยนะครับ ความต่างอยู่ตรงนี้ครับ x เหมือนกันจริง แต่ว่า x ตัวนี้แทนด้วยจุดกึ่งกลางของแต่ละอันตรภาคชั้น f ตัวนี้คือ f เดียวกันนะครับ คือความถี่ของแต่ละชั้นนะครับของข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้น f แทนความถี่ของอันตรภาคชั้นนั้น นะครับ อันนี้คือกรณีที่ข้อมูลที่ จัดเป็นแจกแจงความถี่แล้ว แต่กรณีแรกคือยังไม่เป็นอันตรภาคชั้น ก็ใช้สูตรนี้ พอเป็นอันตรภาคชั้นก็ใช้สูตรนี้เช่นกัน แต่สรุปนะครับ ต่างกันที่ x x ตัวนี้คือค่าจากการสังเกตนะครับ ยังไม่เป็นอันตรภาคชั้น แต่ x ตัวนี้เมื่อเป็นอันตรภาคชั้น x ก็คือจุดกึ่งกลางของแต่ละอันตรภาคชั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสูตรของกรณีที่แจกแจงความถี่ทั้งที่เป็น ทั้งที่ยังไม่เป็นอันตรภาคชั้นกับเป็นอันตรภาคชั้นนั่นเองนะครับ